ClaimDi NEWS มีเรื่องราวข่าวคราวสุดเจ๋งมาฝากกันอีกแล้วครับ กับงาน DTAC Accelerate Batch Demo Day ที่มีขึ้นเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2559 เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักคิดทั่วประเทศ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวงการสตาร์ทอัพไทย เพื่อนำไปสู่การต่อยอดความฝัน เสริมทักษะและประสบการณ์พุ่งทะยานสู่ความสำเร็จ และยังมีโอกาสรับเงินทุนสนับสนุน พร้อมคว้าโอกาสไป pitch งานกับ VC ชั้นนำทั่วภูมิภาคกันอีกด้วย โดยในงานต่างมี mentor แห่งวงการสตาร์ทอัพของไทย มาให้คำแนะนำกันแบบตัวต่อตัว เช่นเดียวกันกับคุณแจ็คกิตตินันท์หรือแจ็ค ClaimDi ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน ClaimDi ก็ได้มาให้ความรู้และแนวคิดสุดล้ำให้กับนักสตาร์ทอัพรุ่นใหม่กันอีกด้วย
And we have the ClaimDi Assist. That is a roadside assistance. We provide the roadside assistance around Thailand. You can fill on, you can not start. If you have, you cannot start the engine. Just can location and you send there. The engineer to help you everywhere in Thailand. That download the ClaimDi app free 500 baht per time per year.
ซึ่งในงานก็เต็มไปด้วยของบรรยากาศจากกลุ่มสตาร์ทอัพสุดเจ๋ง ที่คัดมาโดยเฉพาะจาก DTAC เพื่อเป็นแนวคิดจุดประกายให้กับกลุ่มสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ต่อไป ครั้งหน้าเราจะพาไปอัปเดตเรื่องใดกันบ้าง ก็สามารถติดตาม ClaimDi News ได้ที่ช่องทางนี้กันได้เลย